สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมิ้นมากินข้าวกับน้ำพริกกะปิพริกป่นนะคะ แล้วก็มีแกงกึ๋นไก่ที่เหลือนะคะ ที่มิ้นทำให้คนที่บ้านค่ะ ก็คือเหลือมิ้นก็จะเอามาคลุกข้าวกินนะคะ นี่เลย เมื่อวานนี้คือทำแบบหม้อเบ้อเริ่มเลยทุกคน เดี๋ยวมิ้นลงวิธีทำไว้ให้นะคะ เหลือแค่นี้ ชอบกินกึ๋นไก่ก็เลยซื้อมาเฉพาะกึ๋นกับไอ้ตับนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเป็นลูกๆ มันไม่มีที่วางไงมิ้นก็เลยแบบไม่ได้วางนะคะ ไม่ได้วางโชว์ยั่วเลยอะ แล้วก็อันนี้จะเป็นซุปอ่า ยอดฟักค่ะ ยอดฟักน้ำเอ้ยยอดน้ำเต้าค่ะ ยอดฟักหรือยอดน้ำเต้ามันไม่แน่ใจ นั่นแหละ ยอดอะไรสักอย่าง แล้วก็อันนี้น้ำพริกกะปิมะนาว หรือว่าน้ำพริกมะนาวนั่นแหละ คือใช้พริกป่นใช้พริกขั่วแทนพริกสดค่ะ นี่เลยค่ะ ขยำแกงกับน้ำพริกเรียบร้อยนะคะ ได้แบบ กะละมังเลยอะ ทุกคนผักวันนี้ มีผักแว่นค่ะ ผักขี้หูด ลูกกระเจี๊ยบ แล้วก็ผักขาวตองค่ะ ผักแว่นคือ เวลากินทีไรก็คิดถึงบ้านตอนเด็กๆไปหาผักแว่นกัน ผักแว่นนี่แบบ หอมกลิ่นแบบ ทุ่งนามากเลยอะ เป็นกลิ่นเฉพาะตัว กลิ่นแบบบ้านๆนะคะ ผักขี้หูดอร่อยมาก ลูกกระเจี๊ยบ กินข้าวเยอะๆต้องกินนะคะช่วยดีท็อกซ์ ผักแว่นกำละสิบบาท ทิ้งไปประมาณครึ่งหนึ่งเอาแบบพวกรากดำๆออก สดชื่น เวลามิ้นทำต้มจืดแบบนี้ค่ะมิ้นไม่ได้ปรุงรสชาติเข้มข้นนะคะ มิ้นจะปรุงแบบว่าใส่เกลือนิดนึงอะไรเงี้ยให้แบบ ผักเขียวแค่นั้นเอง ผักคาวตองค่ะที่ทุกคนบอกว่าคาวนะคะแต่มิ้นกินแล้วแบบอร่อยอะค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่า เราชอบกินอยู่แล้วมั้ง มิ้นว่ากลิ่นเหมือนใบพลูเลยนะใบพลูที่กินหมากอะ ผักขี้หูดก็ซื้อมาจากตลาดกำละสิบบาทได้เยอะมาก เป็นผักที่นิยมกินกันทางภาคเหนือแต่บ้านมิ้นก็กินนะ มิ้นโตมามิ้นก็เจอที่บ้านมิ้นกินกันบ่อย มิ้นเป็นคนภาคกลางนะคะคนกาญจนบุรีค่ะ ผักแว่นใบหายไปไหนหมด <laughs> ซื้อมาได้สองวันละ บางคนบอกว่ามิ้นกินน้ำพริกเผ็ดอะ ช่วยยังไงแบบว่าให้ เกี่ยวกับกระเพาะอะไรเงี้ย มิ้นเป็นคนกินผักเยอะ กินเผ็ดก็จริงแต่ว่าผักที่เราใส่ลงไปนี่คือแบบว่า <laughs> มัน balance กันนะคะมัน balance กับน้ำพริกเผ็ดๆที่เรากิน มันไม่ใช่ว่ากินน้ำพริก pure ๆแบบ กินแบบจกพริกกินเล่นอะไรเงี้ยไม่อย่างนั้นไง ผักเขาตอนกะว่าจะกินกับลาบนะ ไม่ได้ทำลาบสักที เมนูอะไรก็ช่างแบบ คืออารมณ์มินต้องอยากกินด้วยนะถ้ามินจะทำอ่ะคือถ้าเกิดไม่อยากกินแล้วแบบ บางทีเราทำตามคนที่แบบว่าเขาอยากดูอะไรเงี้ยมันไม่ได้ไงอรรถรสมันมันออกมามันจะสื่อออกมาได้ชัดเจนเลยมินนะเป็นคนที่ ถ้าเกิดเป็นอะไรที่แบบว่าเรากินจากที่แบบเขาขอมาแล้วเรากินให้อะไรเงี้ย แต่อาจจะช้าหน่อยบางคนขอมาว่ากินกินได้แต่ว่าเราต้องรออารมณ์เราก่อนว่าเราอยากกินเมื่อไหร่ก็คือเราก็ทำคลิปให้ดูเลยอะไรเงี้ย อันนี้เหลืออีกกำหนึ่ง วันนี้ไม่ถ่ายคลิปวันที่ยี่สิบห้านะ แต่ไม่รู้ได้ลงวันไหน ต้องลงตามคิวค่ะ <laughs> ก็คือ เขาเรียกอะไร เอาเอา แล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดอ่ะมิ้นจะกลับสังขบุรีค่ะ ยี่สิบเจ็ดธันวาแล้วกลับ กลับมาวันที่สามสิบกลับมากรุงเทพกลับมาเขาดาวที่กรุงเทพค่ะเขาดาวอยู่หน้าบ้านนี่แหละ ทุกคน ผักถาดหนึ่งนี่ไม่ใช่น้อยๆเลยดูมิ้นกิน มิ้นจะแปลงร่างเป็นบัฟฟาโลแล้วเนี่ย กินผักสุดยอดอะรอบนี้เดี๋ยวมิ้นจะกินผักให้หมดถาดให้ดู ทุกคนบอกว่าไม่ใช่ทุกคนหรอกบางคนก็เข้าใจบางคนเห็นว่ามีกินข้าวเยอะใช่ไหมทำไมกินได้เยอะจังเลยทุกคนมิ้นไม่ได้กินมิ้นกินข้าวเมื่อวานมื้อเที่ยงคือมิ้นกินข้าวแค่วันละหนึ่งมื้อนะคะตอนเที่ยงแล้วตอนเย็นมิ้นก็ไม่ได้กินอะไรตอนเช้ามิ้นก็ไม่ได้กินอะไรแล้วมิ้นก็มากินมื้อเที่ยงมิ้นไม่ได้แบบเหมือนทุกคนที่แบบว่าจะต้องกินข้าวเช้าเที่ยงเย็นนะคะด้วยความที่เราต้องทำงานแบบเกี่ยวกับทำคลิปอะมันต้องเก็บกระเพาะไว้กินข้าวแบบว่าให้ดูแบบเนี่ยแบบเนี้ยกินน่าอร่อยเงี้ยไม่ใช่แบบว่ากินนิดนึงอิ่มอะไรเงี้ยมิ้นอะไม่ใช่ใส่อย่างนั้นอยู่แล้วไงกินก็กินให้เต็มที่ให้คนดูได้เต็มที่เลยคือกินให้หมดถาด <laughs> อะไรประมาณเนี้ยมันเป็นกะปิมะนาวอร่อยโอ้ยดูผักในท้องมิ้นนี่มีแต่คลอโรฟิลอะผักสีเขียวชื่อช่องมิ้นนะคะจะเป็นช่องเดียวกันหมดเลยชื่อช่องเดียวกันเขียนเหมือนกันเลยเมื่อก่อนอะเป็นภาษาอังกฤษแล้วทีเนี้ยมีบางคนแบบว่าพิมพ์ไม่ได้อะไรเงี้ยพิมพ์ไม่เป็นอะไรเงี้ยมินก็เลยมินก็เลยทำเป็นภาษาไทยค่ะบางคนบางคนบอกว่าเอ้ยดูไม่อินเตอร์เลยอะไรเงี้ยมินไม่เน้นอินเตอร์ค่ะมินเน้นแบบว่าคนที่ค้นหาง่ายล่าสุดมีช่องปลอมเรียบร้อยจ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษอย่าไปค้นหานะถ้าค้นหาเมื่อไหร่นะทีนี้แหละผู้ติดตามสับสนอะ ตอนนี้คือพุงนี่ลดไม่ลงละ อย่างอื่นอาจจะลดลงนะ แต่พุงลดไม่ลง น้ำพริกนี่กินได้อีกประมาณห้ารอบ <laughs> เผ็ดมาก อร่อยนัว กลมกล่อม เปรี้ยวมะนาวค่ะ หอมมาก เปรี้ยวแบบไม่ใช่เปรี้ยวแบบจี๊ดนะคะ แบบเปรี้ยวหอมมะนาวอะไรเงี้ย คล้ายๆน้ำพริกกะปิ แต่ว่าอร่อยกว่า ทุกคน เกลี้ยง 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 เป็นคนกินน้อยมากอะ <laughs> ทำยังไงดี แม่มินนี่คือ แม่มินชอบแซวมินตลอดเลย เฮ้ย ไม่อายเขาเหรอกินเยอะขนาดนี้อะไรประมาณเนี้ย <laughs> มินรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นร่างกายของเราอะไรเงี้ยจะอายทำไมอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องน่าอายเนาะการกินการการที่เรากินได้เนี่ยคือเป็นบุญมากๆเลยนะ คนที่กินอะไรไม่ค่อยได้อะคือเขายังอยากกินเหมือนเราเลย เออ ในวันที่เรายังกินได้เรายังเคี้ยวได้กินไปเถอะจริงๆ แล้วพอเราอายุมากขึ้นเนี่ย มันจะเป็นไปตามกาลเวลานะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพอะไรเงี้ย มันจะทำให้เราอะการกินอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ มันจะไม่ได้เหมือนตอนนี้ที่เรายังกินได้อยู่อะไรเงี้ย มินก็เลยคิดว่าในวันที่มินรู้สึกว่ามิ้นยังกินมันได้มิ้นก็กินมันเต็มที่แค่นั้นแหละ อืมไม่ได้คิดอะไรมาก แล้วก็ทำคลิปก็คือได้พูดคุยกับคนที่เข้ามาคอมเมนต์อะไรเงี้ยนะคะ มินก็รู้สึกว่าเออก็คือแบบ จากคนที่อยู่บ้านแล้วก็ทำงานที่บ้านแล้วก็อยู่แบบ เพราะว่ามินทำงานนะ คือมินทำงานแล้วก็ไอการทำคลิปก็คือเป็นงานของมินส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็คือแบบ บางคนบอกว่าอุ๊ยอยู่แต่บ้านคือแบบกินอย่างเดียวอะไรเงี้ยมันคือมันคืองานกันกว่าจะได้คลิปหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ มินต้องมินต้องไปบุกตลาดทุกตลาดเพื่อที่หาซื้อผักต่างๆ เนี่ยแบบหาผักแปลกๆหาผักอะไรที่แบบว่าบางคนยังไม่เคยรู้จักอะไรเงี้ยมากิน เพราะว่ามินเป็นคนที่กินผักได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ต้องไปดูที่ราคาค่ะ ดูที่ว่ามันหาได้หรือเปล่าบางคนเนี่ยอยากกินยังหาไม่ได้เลยทุกคนมีเงินยังหาซื้อไม่ได้เลย นั่นแหละ คือให้มองในตรงนั้นนะ คืออย่าไปมองว่าโอ๊ยทำไมกินแล้วก็มันไม่ลงทุนเลยกินขนาดนี้ รวยตายพอดี ทุกคนรู้ไหมค่าน้ำมันมิ้นเวลามิ้นขับรถไปหาซื้อ หาตะเวนหาซื้อ คือหมดเวลาไปเป็นวันๆในการที่แบบจะได้ผักมาแต่ละอย่างที่มันแบบแปลกใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีอยากจะกินอย่างเงี้ยพยายามสั่งออนไลน์เอาสั่งออนไลน์นี่คืออ่ะสมมติผักเนี่ย กำละห้าสิบบาท แต่ค่าส่งนี่ร้อยห้าสิบ แพงกว่าหมูอีกนะคะเออก็คืออย่าอย่าอย่ามาคิดว่าเอ้ยมิ้นไม่ลงทุนทุกอย่างมีการลงทุน อาจจะมีบางอย่างที่มิ้นไม่ลงทุนก็คือผักที่มิ้นปลูกไว้หน้าบ้านแต่สำหรับมิ้นมิ้นว่าก็มิ้นก็ลงทุนเพราะว่าค่าน้ำในกรุงเทพไม่ใช่ถูกๆนะคะ เรารดน้ำต้นไม้ <laughs> ต้องรดทุกวันนะ ผักเราไม่ได้เก็บกินทุกวันนะแต่ว่าเราต้องนะรดเราต้องรดน้ำทุกวันนะคะอืม ก็อยากจะให้คนที่ บอกว่ามิ้นไม่ลงทุนอะ ดูท้ายคลิปนิดนึงดูท้ายคลิปนิดนึงค่ะ <laughs> โอเคฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะใครที่แบบ เข้ามาด่ามิ้นว่ามิ้นกินแบบสกปรกนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยมิ้นจะพยายามปล่อยผ่าน พยายามจะอดทนแล้วก็ปล่อยผ่านนะคะโอเค วันนี้มิ้นก็ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ